เปรียบนักเรียนอริยสัจ ด้วยหนูต่างจำพวกกัน ภิกษุทั้งหลาย หนูเหล่านี้มีสี่จำพวก คือ หนูที่ขุดรูแต่ไม่อยู่ หนูที่อยู่แต่ไม่ขุดรู หนูที่ไม่ขุดรูและทั้งไม่อยู่ หนูที่ทั้งขุดรูและทั้งอยู่ บุคคลสี่จำพวกเปรียบด้วยหนูก็ฉันนั้นเหมือนกันคือ คนปลูกเรือนแต่ไม่อยู่ คนอยู่แต่ไม่ปลูกเรือน คนไม่ปลูกเรือนและทั้งไม่อยู่ คนทั้งปลูกเรือนและทั้งอยู่ สี่จำพวกเหล่านี้มีอยู่พร้อมในโลก ภิกษุทั้งหลาย คนที่ปลูกเรือนแต่ไม่อยู่เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนเรียนปริยัติธรรม ที่เป็นสูตร เคยยะ เวยากรณ์ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาดกะ อัปปูตธรรม เวทัลละ แต่เขาไม่รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้ เช่นนี้แลเรียกว่า ปลูกเรือนแต่ไม่อยู่ เรากล่าวว่าเปรียบได้กับหนูที่ขุดรูแล้วไม่อยู่ ภิกษุทั้งหลาย คนอยู่แต่ไม่ปลูกเรือนนั้นเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนไม่ได้เรียนปริยัติธรรม ที่เป็นสูตร เคยยะ เวยากรณ์ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาดกะ อัปปูตธรรม เวทัลละ แต่เขาเป็นผู้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้ เช่นนี้แลเรียกว่าอยู่แต่ไม่ปลูกเรือน เรากล่าวว่าเปรียบกันได้กับหนูที่อยู่แต่ไม่ขุดรู ภิกษุทั้งหลาย คนไม่ปลูกเรือนและทั้งไม่อยู่นั้นเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนไม่ได้เรียนทั้งปริยัติธรรมที่เป็นสูตร เคยยะ เวยากรณ์ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาดกะ อัปปูตธรรม เวทัลละ และทั้งไม่รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้ เช่นนี้แลเรียกว่าไม่ปลูกเรือนและทั้งไม่อยู่ เรากล่าวว่าเปรียบกันได้กับหนูที่ไม่ขุดรูและทั้งไม่อยู่ ภิกษุทั้งหลาย คนที่ปลูกเรือนทั้งอยู่นั้นเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย คนบางคนในโลกนี้ทั้งเรียนปริยัติธรรมที่เป็นสูตร เคยยะ เวยากรณ์ คาถา อุทาน อิติวุตกะ ชาดกะ อัปภูตธรรม เวทัลละด้วย และทั้งรู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้ด้วย เช่นนี้แลเรียกว่าทั้งปลูกเรือนและทั้งอยู่ เรากล่าวว่าเปรียบกันได้กับหนูที่ทั้งขุดรูและทั้งอยู่ ภิกษุทั้งหลาย คนสี่จำพวกเหล่านี้แลเปรียบกันได้กับหนูสี่จำพวก อันมีอยู่พร้อมในโลกนี้ ชุดห้าเล่มจากพระโอษฐ์ เล่มที่สอง อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้น หน้าที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด